แสงสีทองมันส่องไป ผ่านภูผาและทะเล ควันลอยมากับแสงไฟ ใจมันโบยบินอีกครา ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองดูไป สุขใจในทุกทุกวัน
สวัสดีครับ สิงโตพาไปมาแล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในประเทศคูเวตครับ ตอนนี้เริ่มหัวค่ำแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีชาวคูเวตมาออกกำลังกายและทำกิจกรรมณสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับสำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้ด้านในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสิงโตพาไปจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสวนสาธารณะแห่งนี้ครับว่ามีความงดงามและเราสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรบ้างในสวนสาธารณะแห่งนี้ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยละครับสำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวหรือพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆ ท่านสามารถที่จะแวะมาได้ที่สวนสาธารณะแห่งนี้ สามารถมาได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นรถเมล์นะครับ เดินมาก็ได้ถ้าหากว่าใครอยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะแห่งนี้ ด้านในนั้นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสิงโตพาไปใน EP นี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสวนสาธารณะแห่งนี้ว่ามีความงดงามและมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับ ติดตามชมในสิงโต EP นี้ครับ เมื่อเรามาถึงสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ จะสังเกตและก็มองได้ง่ายๆเลยว่ายังไม่มีใครมาออกกำลังกายที่นี่นะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถที่จะมาออกกำลังกาย หรือว่ามาทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับสวนสาธารณะแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลของประเทศคูเวตนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเป็นจุดพักผ่อนแล้วก็จุดดึงดูดให้ชาวคูเวตเนี่ยมานั่งเล่นออกกำลังกายณสถานที่แห่งนี้ด้วยครับ ด้านในนั้นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสิงโตจะพาเข้าไปดูในสวนสาธารณะแห่งนี้ ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ก็จะ แวดล้อมไปด้วยสนามกีฬาสเตเดียมต่างๆ รวมไปถึงลานกีฬาด้วยล่ะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ มีชื่อว่าจามานอับดุลนาเซอร์นั่นเองครับ น่าจะเป็นชื่อบุคคลสำคัญของประเทศคูเวตนั่นเองครับ เดี๋ยวสิงโตจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะครับว่า จะมีอะไรให้เราได้เยี่ยมชมบ้างสำหรับใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาพักผ่อนณสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ นอกจากจะเป็นที่นั่งพักผ่อนต่างๆแล้วนะครับ ที่สำคัญทุกคนเห็นกระบองเพชรนี้ไหมครับ กระบองเพชรนี้คล้ายๆกับกระบองเพชรที่บ้านเรานะครับ มันสามารถรับประทานได้ครับ ที่เป็นใบอ่อนนะครับ แล้วก็จะมี เก้าอี้ให้เรานั่งพักผ่อน มีลานกิจกรรม มี ที่ให้นั่งพักผ่อนมีห้องน้ำสาธารณะนะครับ อันนี้จะเป็น เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้นะครับ และหลักๆเลยที่มีก็คือต้นอินทผลัมนั่นเองครับทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ อินทผลัมกำลังที่จะออกผลผลิตนั่นเองครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เราสามารถที่จะเก็บอินทผลัมนี้กินได้ไหมเวลาที่มันสุกหรือว่าเขาจะมีสัมปทานในการดูแลบำรุงรักษาแล้วก็เก็บไปขายนั่นเองนะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ไม่ถือว่าใหญ่มากครับ กำลังพอดีพอดีซึ่งหลายๆคนก็สามารถที่จะมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่ได้ครับ แล้วก็จะมีพวกลานกิจกรรมสำหรับเด็กๆ อันนี้คือกำลังรดน้ำอยู่เลยครับ เขาก็พยายามที่จะทำสวนสาธารณะให้มีความหลากหลายเพื่อที่จะ ให้ชาวคูเวต เข้ามาออกกำลังกายเพื่อที่จะพักผ่อน แล้วก็ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไม่เครียดจากการทำงานหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของส่วนตัวหรือว่าจะเป็นครอบครัวนะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะมาพบปะสังสรรค์ได้ที่นี่ครับ ผมคิดว่าช่วงของหัวค่ำหรือว่ามืดๆกว่านี้หน่อยก็จะมีผู้คนมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมมา มันยัง เย็นๆยังไม่ถือว่าเย็นครับ ก็คือยังร้อนอยู่พอสมควร เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็จะไม่มีคนมา ออกกำลังกายหรือว่ามาพักผ่อนที่นี่ อันนี้จะเป็นต้นอินทผลัมครับทุกคน ลูกไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไม่นานนะครับ มันก็จะสุกแล้ว อันนี้เริ่มสุกแล้วครับ เห็นลูกเหลืองๆไหมครับ นี่ อันนี้คือใกล้สุกแล้วนะครับ คิดว่าประมาณอีกสัก1สัปดาห์นะครับ ก็จะน่าจะสุกแล้วล่ะ แล้วก็มีต้นมะขามเทศด้วยครับทุกคน อันนี้ต้นมะขามเทศ อันนี้จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับ ต้นไม้ที่นี่อายุไม่ค่อยจะยืนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นประเทศที่อยู่ในแถบทะเลทรายครับทุกคนจะทำให้ ขาดน้ำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็น เมืองที่อากาศร้อนมากๆเลยครับ ต้นไม้ที่อยู่ในสวนนี้นะครับ ก็จะถูกตัดแต่งกิ่งแล้วก็ประดับประดาเพื่อที่จะให้ ความสวยงามกับผู้คนที่มาออกกำลังกายที่นี่ครับ แล้วก็จะมีนี่ตรงนี้ก็จะเป็น อาหารฟาสต์ฟู้ดนั่นก็คือเบอร์เกอร์คิงกับซับเวย์นั่นเองครับ ก็จะมีให้บริการในสวนสาธารณะนี้ด้วยครับ อันนี้อินทผลัมนะครับ มีลูกเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ห่อนะครับทุกคน เข้ามาตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำครับ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ออกมาอันนี้ เห็นไหมครับว่า อันนี้จะเป็น นี่สัญลักษณ์ที่สิงโตเคยพาไปนั่นก็คือคูเวตทาวเวอร์นั่นเองครับ ซึ่ง สามารถที่จะกดน้ำดื่มได้อ้าว นี่ครับทุกคน แต่น้ำไม่ไหล อดกิน นี่อันนี้น้ำไหลครับ อันนี้ ไม่ใช่ที่ล้างมือนะครับ ทุกคนเป็นที่กดน้ำดื่มครับ แล้วก็จะมี ที่ทำกิจกรรมสำหรับเด็กๆด้วยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานกิจกรรม แล้วก็จะมีสวนสนุกให้กับเด็กๆได้เล่นกันครับ ถือว่าเป็นสวนสาธารณะเล็กๆ แต่ก็ สามารถรองรับผู้ที่จะมาเที่ยวชมแล้วก็ออกกำลังกายได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศคูเวตนะครับทำให้ อากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนต้นไม้ก็จะแห้งเหี่ยวเร็วพอสมควรแล้วครับ สำหรับใครที่จะมานะครับผมแนะนำว่าให้ท่านนะครับ เตรียมน้ำดื่มมาไว้ดื่มด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะไม่ค่อยมีร้านสะดวกซื้อเหมือนที่ประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดผมคิดว่าน้ำน่าจะแพงพอสมควรนะครับดังนั้นใครที่จะออกมาในสวนสาธารณะต่างๆที่อยู่ในประเทศคูเวตนะครับแนะนำว่าให้พกน้ำติดมือมาด้วยนะครับเพื่อที่ เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีต้นปาล์มมาถึงสวนสนุกของเด็กๆแล้วล่ะครับ นี่ ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจาก คูเวต วอเตอร์แทงนะครับไม่ไกลมากครับซึ่งเราถ้าหากว่าเรามาเที่ยวที่นี่มาออกกำลังกายที่นี่เราสามารถที่จะ เดินไปที่คูเวตวอเตอร์แทงได้ด้วยครับ แล้วก็พื้นของสนามเด็กเล่นนี้นะครับที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นพื้นที่นุ่มๆนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นยางนั่นเองครับ ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรครับสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนหรือว่าอยากจะมา ทำกิจกรรมที่นี่นะครับสามารถที่จะมาได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางรวมไปถึงรถแท็กซี่ ก็สามารถมาในสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ ในช่วงวันหยุดที่เราไม่ได้ทำงานเราก็สามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้สำหรับสวนสาธารณะ จามานอับดุลนาเซอร์นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับสวนสาธารณะที่อยู่ในประเทศคูเวตถึงจะเป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับแต่เขาก็พยายามทำให้เป็น สวนสาธารณะที่สามารถพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันให้ได้มากที่สุดเลยล่ะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับสิงโตพาไปพามาเยี่ยมชมสวนสาธารณะจามานอับดุลนาเซอร์นั่นเองครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับคูเวตวอเตอร์แทงนั่นเองครับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมหรือว่าอยากจะมาพักผ่อนทำกิจกรรมในสวน สถานที่แห่งนี้สามารถที่จะมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสวนสาธารณะที่ถูกจัดขึ้นโดยรัฐบาลของชาวคูเวตนั่นเองครับ ซึ่งสวนแห่งนี้สามารถที่จะทำกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพักผ่อนออกกำลังกายรวมไปถึงการพบปะสังสรรค์กันด้วยละครับ กิจกรรมที่นี่เราสามารถที่จะมาทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยละครับ สำหรับชาวต่างชาติอย่างเราๆหรือว่าจะเป็นชาวคูเวตก็ตามนะครับ สามารถที่จะมาเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ยังมี ศูนย์อาหารฟาสต์ฟู้ดให้บริการด้วยนะครับ เผื่อใครที่มานั่งเล่นแล้วอยากรับประทานอาหาร สามารถที่จะเดินไป ซื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดมารับประทานได้นะครับ แล้วก็จะมีจุดบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุก สวนเด็กเล่นนะครับ แล้วก็มี ที่ให้เราเดินออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกาย รวมไปถึงวิวทิวทัศน์ที่รัฐบาลคูเวตเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อให้เหมาะแก่การผ่อนคลายกับชาวคูเวตนั่นเองครับสำหรับ EP ถัดไปนะครับ สิงโตจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับ หากท่านมีคำแนะนำติชม สามารถที่จะคอมเมนต์ทักทายหรือว่าให้ข้อเสนอแนะกับสิงโตได้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากแนะนำติชม สามารถคอมเมนต์ได้ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ EP ถัดไปสิงโตจะพาไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสิงโตลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเกิดที่ไหน ถนนเส้นนี้ยังยาวไกล เจอผู้คนส่งยิ้มมาคลาย ทุกที่คือบ้านกับจิตใจ ฝันที่มีนั้นไม่เคยหยุดแม้เวลามันล่วงไป